7 ปีเคลียร์ใจ อี๊ด ลาล่าและลูลู่ ร่ำไห้ เผยเรื่องจริงไม่เคยพูดที่ไหน ยกมือไหว้ขอโทษ อี๊ด โปงลางสะออนเผยคลิปเปิดใจ อี๊ด ลาล่าลูลู่เรื่องจริงที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน โดยมีลาล่าและลูลู่อาสยาม เปิดใจความจริงที่ไม่เคยพูดที่ไหนครั้งแรก ตอนแยกตัวออกจากวงโปงลางสะออนลาล่ายอมรับว่าไปไหนคนก็ยังถามพี่อี๊ดไม่มาหรอ คนที่ยังคิดว่าเรายังอยู่กับพี่อี๊ด ซึ่งเราออกมาแล้ว อีก1ปีจะหมดสัญญากับ RS ทั้งลาล่าและลูลู่ ต่างบอกว่าใจหนึ่งก็ดีใจ อีกใจก็จะหมดแล้วหรอ คิดว่าคงไม่ต่อแล้ว เพราะว่าแก่แล้ว เรื่องความอิสระ อยากลองไปเจอสิ่งใหม่ คิดเองทำเอง ควรจะได้ดูแลตัวเองอย่างเต็มที่แล้วอี๊ดเผยว่าวันนี้มาพูดแบบหมดเปลือกไม่แอ๊บกันเลย อยากรู้อะไรก็ตอบ จะได้ทลายกำแพงที่มันข้องใจอยู่ของหลายคน ของลาล่าและลูลู่ด้วย หมดสัญญาทั้งลาล่าและลูลู่ อยากมีรายการแบบพี่อี๊ด มีช่อง YouTube ทำวาไรตี้ ไม่ต้องไปไหนไกล อยู่กับบ้าน ถ้า RS ถามมาก็จะบอกว่าไม่ต่อสัญญาแล้ว ถามว่าถ้าไม่ต่อสัญญา ทั้งละครคอนเสิร์ตยังมีอยู่ไหม ลาล่าบอกว่าเรื่องคอนเสิร์ตตัดไปด้วยสถานการณ์แบบนี้ อะไรหลายอย่าง การเปลี่ยนแปลงโลกโซเชียล ทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องไปดูคอนเสิร์ต ถ้าทำเพลงตอนนี้ เฮียก็ต้องให้ลงทุนเองอี๊ดบอกอีกว่า 7 ปีไม่ได้อยู่ด้วยกัน ชีวิตเปลี่ยนไปดีขึ้นอยู่แล้ว ถ้าน้องสองคนไม่ตัดสินใจเซ็นสัญญาต่อ ก็อาจจะอยู่ในวง หรือทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ดีแล้วที่เดินมาวันนี้ ถามว่าที่ไม่ได้อยู่วงโปงลางสะออนตอนนั้นออกมาทำไม ปัญหาคืออะไร ตอนนั้นลาล่าตอบว่า ปัญหาตอนนั้นอยากไปจริงๆ อยู่กับพี่มานานมาก พอแล้ว พี่ต้องยอมรับว่าตอนนั้นพี่กดดันพวกน้องมาก เข้าใจพี่อี๊ด อารมณ์ไม่ดี เกรี้ยวกราด อี๊ดกล่าวว่าตอนนั้นเล่นชั่วโมงครึ่ง ให้ลูลู่ลาล่าออกตอน 15 นาทีสุดท้าย สองสาวเผยความรู้สึกแท้จริง เมื่อ 7 ปีที่เกิดปัญหาแตกหัก ลาล่าบอกว่ามองศักยภาพ พี่ไม่รักเราแล้วหรือเปล่าลู่ ด้านลูลู่เล่าว่าก็ถามกันตลอดว่าล่าทำไมเราได้ออกน้อยแท้ มันไม่โอเค หรือการแสดงของเรามันเดิมๆหรือนานๆเข้าสะสมความรู้สึกนี้มา เราคุยกันสองคนไม่เคยพูดกับพี่อี๊ดเลย มันไม่ไหวจริงๆ เราตัดสินใจจะออก เราจะล้มยังไงเราก็ต้องยอมนะ เพราะเราก้าวออกมาจากพี่เขาแล้วน้อยใจจริงๆเลย บอกตามตรงเราไม่มีความหมายหรอก อี๊ดเผยบ้างว่า ตอนนั้นเริ่มจากอยากเอาลาล่าลูลู่ไว้ที่หลัง เพื่อล่อให้ทุกคนอยู่ก่อน หลังๆมาโชว์มันก็ยาวขึ้น ตอนนั้นตัวเราก็มีความเป็นศิลปินสูงต่างๆ เยอะแยะมากมาย บางครั้งพี่ก็มาสายบ้าง ซ้อมโชว์ก็ไม่ได้ซ้อม คอนเสิร์ตใหญ่ต่อปีอีก เวลาน้อย กดดันมากมาย เอาง่ายๆเราอาจจะลืมน้อง หลายคนก็บอกให้น้องออกเยอะๆ แต่เรามองภาพรวมให้หมดเร็ว ให้รอหมดแล้ว เขายังไม่อิ่มเลย อยากให้เขาจ้างเราอีก อยากดูเราอีกครั้งหน้า มุมมองของผม แต่มุมมองของน้องผมอาจลืมคิดไป สองคนอาจจะออกน้อยไป มุมผมศิลปินไม่ต้องออกเยอะ บวกลบเวลากันแต่ละคนอาจน้อยๆ มาถึงสองคนเขาตัวหลัก ผมก็ไม่ได้อธิบายให้เขาฟังเท่าไหร่แต่สาเหตุหลักที่ผมไม่ต่อสัญญา RS ตอนนั้น อีก1ปีจะหมดสัญญา RS เรียก 3 คนไปคุย ปกติเราจะเซ็นสัญญาร่วมกัน 3 คน 1 ฉบับ พอไปถึงห้องผู้ใหญ่เขาวางสัญญา 3 ฉบับ ผมก็ตกใจทำไมสัญญามี 3 ฉบับ รับว่าน้อยใจมาก ตอนนั้นผมก็ไม่ได้บอกเฮียฮอ เราอยู่ด้วยกันมาแยกสัญญาเราทำไม เราปกครองดูแลกันมา น้อยใจขั้นที่ว่า งั้นผมไม่ต่อสัญญาด้วย เพราะทำแบบนี้ทำให้หลักปกครองของผมยุ่งยากไปอีกแบบ ตัดสินใจไม่เอาดีกว่า ถือว่าบริษัทไม่ปรึกษาเราก่อน ไม่ถามเราก่อน เป็นมุมของผมเอง ผู้ใหญ่เขาให้โอกาสมาตลอด เป็นมุมเด็กๆว่าทำไมแยกสัญญา ถ้าตอนนั้นเราถามตรงๆ แยกทำไม ผมอาจจะดี แต่ผมไม่ถามเลย เป็นข้ออึดอัดใจมาโดยตลอด ถ้ามีอะไรพี่ทำให้น้องเจ็บช้ำน้ำใจ ทำให้น้องผิดหวัง รู้สึกไม่ดีต่อพี่คนนี้ พี่ขอโทษน้องตรงนี้นะ อี๊ดถึงกับยกมือไหว้ขอโทษน้องๆ อี๊ดบอกอีกว่าแรกๆมีน้อยใจธรรมดานิดๆ เพราะสองคนนี้ไปแถลงข่าวที่ไม่ไปงานเจ้าภาพ มาด่าเรา ทำไมลาล่าลูลู่ไม่ไปงาน เขาไปแถลงข่าว มันไม่รู้ว่ามีงาน รู้สึกงอนนิดๆ ไม่รู้งานได้ยังไง เพราะงานออกเป็นตารางอยู่แล้ว ตอนนั้นงานที่พิจิตร ลูลู่ชี้แจงว่าตอนนั้นมีเรื่องสัญญา ก็ไม่ได้ไปกับพี่อี๊ดเลย สัญญาเขาไม่ให้ไป อี๊ดกล่าวว่ายังไงถือว่าผ่านไปแล้ว ให้น้องสองคนโตมาแล้ว มีอะไรก็ยังเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิม ถามว่าช่วงแรกที่เราแยกกันโดนด่าเยอะไหม ลูลู่ยอมรับว่าเยอะมาก ตอนเราก้าวออกมา คำหนึ่งคือ ทำไมมึงเนรคุณ คำว่าเนรคุณใครก็รับไม่ได้ มันติดอยู่ในใจคำว่าเนรคุณเราไปทำยังไงหรอ เรารู้อยู่แล้วว่าพี่ชายคนนี้ดูแลเรามาอย่างดี ลูลู่ร่ำไห้หนักระบายความในใจว่าเราไม่เคยลืมบุญคุณจริงๆ นึกถึงอยู่ตลอด แต่เราไม่เคยพูด ลูไม่เคยนอนบ้านเกิน3วัน คือไปด้วยกันตลอด อยากบอกทุกคนให้รับรู้ ไม่เคยคิดเนรคุณใคร ที่เขาให้ข้าวให้น้ำให้งานให้เงินเรามาตลอด เงินก้อนแรกที่เราจับเงินแสนที่พี่อี๊ดเอามาให้ เรายังตกใจ เรามีเงินเยอะขนาดนี้เลยหรอ กูไม่เคยลืมพี่ ทั้งยังนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองมาไหว้อี๊ด โดยลูลู่บอกว่ามีแต่พี่ให้ชีวิต ให้งานให้เงินให้ความรักและให้ทุกอย่าง ถ้าน้องคนนี้ทำอะไรผิดทางใจและทางกาย ก็ขอโทษด้วยด้านลาล่าร่ำไห้บอกว่าแม้แยกกัน7ปีไม่เคยลืมพี่อี๊ดเลย สิ่งที่น้องดื้อกับพี่กราบขอโทษ ชีวิตนี้ที่ได้ดี พี่อยู่ในใจไม่เคยลืม ภูมิใจในโปงลางสะออน ให้มีเงินมีชื่อเสียงมีทุกอย่าง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด